ต้องถ่ายเป็นต้นมันด้วยเนาะ มาวิธีกรรมเนี้ยพี่ปอเอาตั้งในมันสุดอย่า
ก็เอาอ่อนพุ่นกับไปจะไปกินแก่
โอ้นี่ อันนี้ขนาดนี้ตั้งป่ายมาแล้วเนาะยังแข็งขนาดนี้ อันนี้อ่อนแล้วดูนะ โอ้ หันความดีของมันแล้วดู เอามาให้กินของที่เนี่ยหาซื้อบัตรจะได้นะของสด ที่ ยอมรับเนี่ยมันสดไงปอ
มันเอาลูกบ้านเมียบุมา
สดแล้วมันจะขมธรรมชาติเนาะแกงเวลามันจะธรรมชาติ มันก็ปอกันนะ แกงหมดเลยล่ะ
แกงมดเนาะกับมันก็จะกินไปกินอยู่
อ๋อ มันจะนึกว่าแกงนักมันจะบลำ
มันนักเลยนี่ น้อยเดียวเอาน้อยในเสีย
มันเป็นฟืนได้นะไม่นะ ตากแห้ง
ข้างกุฏิทุ่งโหนงมันดู ยาจัดแนว
ข่าเนาะ
หวายอันนี้นะ คาก็ไปเลยไม่ต้องคา
ทุเจ้าเป็นตัดต้นไม้บ่ได้ผิดศีลนะ ตามหลักพระวิทย์เองนี่เปิด
จะไปตัดเนี่ย
บ่ได้มันบ่ได้ไงปอมันพระพุทธเจ้าเป็นบัญญัติอย่างไว้แล้ว นี่มันจะว่าอวดโหนะมันเรื่องแต่
ก็พ่อจะไปตัดที่ไหนกัน
ก็ ก็
มีแต่คนบ้านชาวบ้านกับไปเนี้ยไปเที่ยวเนี่ย
ถ้าเจ้าบ้านเป็นหยัง ถ้าเจ้าบ้านมาเป็นหยัง
จะทุกไปเที่ยวจะได้มาหันเที่ยวอย่างดู
กวาดใบไม้อะไรอยู่
กวนไม่ได้ จะไปเที่ยวตัด
เห็นไหมอันนี้เป็นกับหานเหมือนกันนะไม่อยากหัน เป็นหลาย สองสามต้น
เจ้าบ้านกับหาน
บ้านหานเปิดก็
เที่ยวทั้งตัดทั้งลุ่มไปจะเป็นอย่าง
กวาดใบไม้กวาด จะเก็คาเป็นเหมาะเนาะ คนคาเนาะ ก็
เรื่องประเดิดขาดธรรมชาติ ขาด ดอย
บอกขุดว่าจะนักเลยอันนี้ก็คาดอยเหมือนกันเนี่ยเผ่าพันธุ์มันนะที่มาว่าเนี่ยใจ
ลูกป่ามาทั้งนั้น ป่าของ
เดี๋ยวมันจะใหญ่ ลูกพัดกะ เสียงแป๊บๆแม่นปะ
โอ้
ใส่พักกันตัวว่าจะเก็บ
เก็บ
พักอย่างก็ดี
มาแค่นั่นกะ
ไม่ใช่ พักนั่นน่ะ ที่ยอดดูต้นมนุนน่ะ น้อยๆกลมละ
บ่ใส่ขม ตอนนี้มันขมอยู่นี่แล้วอ่ะ
อ๋อก็ถามไงก็
ก็นั่นกะโมโหขมมันไม่ใช่ขมมันก็จะขมหรือไงกะ
เออ ผักถ้าผักแคได้เนาะ
ผักแคผักละนั่นไปเก็บมันเนาะ ปาดผักละเอาไว้
ตุ๊บบ่ปอบบ่ตุ๊บกะ
มาดูลอย
เก็บผักละ ดอกโอ้ดอกก้านมันก็บ่จะลายแต่มันมีอันนี้ตัวเนาะดอกก้าน ซื้อมา50 บาทเหมือนกัน
ตลาดมันมากด้วย
แต่มัดมันมัดใหญ่ ผักแค มีดยับ ใส่ ปลา อืม
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง စားလို့ရတယ်မင်းတို့ဟိုအောက်မှာမဟုတ်လို့ရှိရင်မလို့နဲ့လာကြတယ်အောက်မှာဟိုမှာဟိုမှာဟိုအေးအဲ့ဒါဘွားတယ်သူ့ဟိုဘွားလေးအဲ့ဒီဟိုလည်းတဲ့သမီးတို့မပြန်ထည့်လေအဲ့ဒါပြောတာအေးအေး
น่าก็บอก ไม่บอกอะ
เอาได้ต้องใส่หนักแล้ว
แล้วแต่เดี๋ยว เก็บตรงนี้บ่ ดอกก้านนี่เนาะตัดเนี่ย
บอก เรา
อ๋อ
ตัด
ต้มน้ำมาก่อนเลย
ใส่เรียบร้อยเลยเรา
โอ้ยบดต้มป่าต้มตำพริกเลยอ่ะ
ตำเลย
ถ้าต้มป่าไปได้อ่ะ ผักละดอกก้านเนี่ย
จะใส่น้ำ
ฮะ
ตัด เลยเอาไว้ใยมันออก ปักนี่ไปถึงมัน ลง
เชี่ยก่อนเลย
ใหญ่
เชี่ยแก่
มันหนูเนี่ย
เชี่ยบอลเลย
มันดำมันไงเป็นหนูไปทางใด
แจ้ว่ามันลืมมันเนี่ย
ไผ่ เกียบอล มันมาเมื่อไหร่
มันน่ากินเหล้าเอง โอ้ลืมไปหมดแล้วเนาะ
ก็เมาวันนั่นน่ะกินบ้านลุงทำมา
บอลมันมาตั้งอยู่ดู มันว่า มันจะนวดนวดนอนเลย
ลุงทำอู้บอล
จำไม่ได้
เปลี่ยนไปทั้งหมด
มึงทำกับเมาเหมือนกันจ้ะ
ก็ขั้นกัน
ลูกพัดอายุ นี่ผมลูกพัดเรียน
นี่ต่ำ หลักเก็บไปปิด
อ๋อต่ำที่ไหนต่ำแห้งมาได้น่ะ แล้วตัวแห้งมาได้ ก็เลิกกันนี่เดียว แห้งได้ ตัดใส่
ว่าเพิ่นว่าพระละพระแล้ว
เออ ละ
พระเลย พัดไปเลย
เที่ยวอีกคน ไปกับลุงทำลุงทำลุงพัดมา ไปน้ำหัวมันตัว
เป็นหูแอวอยู่ มีอาเจนนั่นรู้
อาจารย์ ไอ้ ตอนที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ป่ะ
จาน
งานเขาเมย์
หืม
งานเขาเมย์
ตายดำเนินแล้วลูก จานเนี่ย เทียน อาจารย์เทียน
ก็บอก
ใครสอนนะไปเปิ้งเปิ้นบ่สู้บ่สอบ
ทุเจ้าคนน่ะเองนั่งสมาธิอยู่มันนั่งยืนสอนเองก็ขึ้นอย่างว่าทุเจ้าแค่ ลืมตา โล่ง ก็ไอ้ธรรมะอันไหน เงียบเลย ขึ้น ไปฟังที่แท่นเลย
เทียน
ไม่ใช่ว่า บ่เคารพนับถือนะมันได้ นี่เขาอยู่ในสมณะสงฆ์แล้ว
มาสอนเนี่ยนะ
เขามีศีลนะเขาเปิด เขาอยู่อาจารย์นี่นะจะบอกว่าอันนี้นะ
ตัวศีลแปดเปิ้นศีลเออ
เออ พระที่มาบิณฑบาตนี่เปิด
เณรเป็นศีล10
เออศีลมันนักกว่า
เณรก็ศีล10พระก็ศีล227หมดเลย มาสอนเลย
เณรเหมือนกัน เณรเล่น
แต่ถึงว่าเพี้ยนใครเดินไปสู้กันไหน ทำไม ของบ้านมันลูก
โอ้ยโห
มีไปเข้าไปออกได้ที่มีเก่งเลย
ผีเลยรู้ผีเลย
สีม่วงเอาใส่มาห่อ มาจาก
โอ้คือไปเอง
อุปธรรมพระสงฆ์อย่างพวกคน นะ
พระพุทธเจ้าแต่คนผีผีเลย
โอ้ ไม่เอาอย่าง แมงสี่หูห้าตามาเคารพอย่างนั้น แล้วนี่ก็ลิงเป็นชัก
คือเนี่ยแหละแต่คนทำเนี่ย
ก็มาแล้วโมเน่กะ พออย่างวัดที่มีวันนั้นลมพัด ทลาย ครูบาดาวหรือว่า ประตูบ้านประตูวัด มันเอาอย่างมาขังไว้นั่น คุณจะไปมันที่เข้าวัดมันจะได้คมหมด
ผมอย่างเองวันนั้นเองไปก่อนเองขี่รถอย่างไปยืนพอพระสี่หัว แม่สี่หัวห้าตา ที่เจ้าโหลงมาพอเองสามสี่ตัวจะมาตั้งให้จับตรงนั้น ตั้งมาอีก
พระในวัด
เออก็นั่นแหละเองไปเองไปคนเดียวเนี่ยเองไปกันกับเป็นหนานทรงอ่ะก่อนเป็นยาเนี่ย นะเป็นหนานทรงที่แก่ปลาไปอย่างหนานทรงปลาไปอ่ะหนานทรงคนเตี้ยๆนะหนานทรงบางคนบ้านใหม่อ่ะ ผมมาซื้อทานก่อนนั่นน่ะ
มันเดียวบอกมันเดียว
หนานทรงนี่เป็นบวชมาเมือง เป็นคนที่จะหิน เหมือน
เป็นจาลูกเพราะลูกดี อันนี้ลูกเปียก พัด แต่แยก ตามวัน
ขอทาน เนี่ยผมคิดว่าเราจะมี
บวช
เขา
เรียน วัดบวชได้
อย่างว่าเพื่อน
ผมฟังเขา วัดวา
ตรงว่า ฮะ บอกว่า ที่เจ้า แม่จะเรา อุดมสมบูรณ์ก้อนเนี่ย มาเขาเลยได้ยังไงอ่ะ
ได้กินดีอยู่ดี
โอ้โห คน แต่คนคนรู้จะนั่นน่ะมันคือเอาเองก็ยากยากยาก
นั่น
แล้วคนจะไปบวชไหนอ่ะคนจะรู้อ่ะ แล้วถ้าคนจะรู้อ่ะ ไม่หันมาแล้วอยากรู้อ่ะ
ใช่
อยากอะไรก็ตามนะรู้หันมาแล้ว
บ่ใส่ ยังไม่เรียนใส่เลยก้อนเลย
โอ้โห
ใส่เลยก็ได้ เอามันเปื่อยก็เอานั่นเข้าใส่กำเดียวก็หมดเลย
อันนี้ก็คือใช่
ใส่ก้อนกันนั่น
อันนี้ใส่เนาะ
ใส่เลย เรียนใส่เลย
ใส่ดีเลยครับ
เอาก้านเปื่อยก็
เห็นแล้ว
เอาผัก
เห็นแล้วแบบพูดเลย
เด็ดผักเด็ดนี่อย่าง
เด็ดก็ได้อะ
กุ้ง เอาแล้วอย่าง
ประมาณนี้ละ นั่น ใส่ไม่รูนจ้ะ
ใส่หลัง
อันนี้มะอุ่ยกันนะเนาะ
แก่นะ
นี่ล่างแล้วเนี่ยพอใส่ได้เลย โอเคเลย
อาบน้ำ
แกงหวาย ใส่ดอกก้าน เต่าถ่านล่ะดอกก้าน